เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กันใน map All Star Tower Defense X นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวละคร ห้า ดาวอย่าง Ulqoiorra นั่นเองนะครับนะเป็นตัวละคร ห้า ดาวนะครับที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามกันไปแล้วนะครับ แต่ณ patch ปัจจุบันนะครับณอัปเดตปัจจุบันนี้ Ulqoiorra ก็ยังเก่งอยู่นั่นเองนะครับเออมันยังสามารถเล่นได้นะเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับนะ ซึ่งผมใช้งานมันเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยนะครับสำหรับ Ulqoiorra นะเออ ซึ่งวิธีการได้นะครับก็สามารถสูบได้จากตู้ X และตู้ Y เลยนั่นเองนะครับแล้ว นะแล้วก็ส่วนวิธีการอัพขั้นของ Ulqoiorra นะครับก็ให้เราไปคุยกับ Ulqoiorra นะครับนี่ เอ็น พี ซี Ulqoiorra ตรงอินเนาะนี่ ตรงนี้นะครับนะ เมื่อลงผ่านนะครับมันก็จะได้เป็นหอกมาเนาะแล้วเราก็ไปอีอ่าสามารถอัพขั้น Ulqoiorra ได้นั่นเองนะครับทุกคนโอเค ส่วนในเรื่องของ อ่านิสัยนะครับที่ผมแนะนำสำหรับ Ulqoiorra นะก็น่าจะเป็น กะโหลกกับเจเนซิสนะครับนะสองนิสัยนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับแต่ของผมเนี่ยเป็น All Star มานะครับก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันนะจะทำให้ Ulqoiorra เนี่ยเก่งมากๆนะครับในตอนที่มันแปลงร่างนั่นเองนะ ส่วน skill tree นะครับ Ulqoiorra นะครับสามารถเล่นได้ทั้งหมดสามสายเลยนั่นเองนะครับทุกคน สำหรับใครที่มี All Star เหมือนผมนะครับสามารถเล่นได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น damage นะครับระยะหรือ speed นั่นเองนะครับแล้วแต่เลยนะเออไม่มีตายตัวนะครับเล่นได้หมดนะครับนะ สำหรับสาย damage นะครับก็จะทำให้ Ulqoiorra เนี่ยตบบอสแบบหน้าสั่นเลยนะส่วน ถ้าเป็นสายระยะนะครับมันจะทำให้ Ulqoiorra เนี่ยจ่าย damage ได้ทั้งวงนะครับเพราะว่า Ulqoiorra เนี่ยเป็น All Star เนาะ ส่วนผมนะครับอัพมาในส่วนของอสาย speed นะครับนะ เพื่อที่จะให้มันเนี่ยทำ damage ได้แบบว่าต่อเนื่องนะครับนะเออ โอเคนะแล้วก็ passive ที่ผมเลือกมานะครับก็จะเป็นตีเบิลสองเม็ดนะครับได้ตังคืนนะครับแล้วก็ ใช้หลบนะครับนะในการลง trial เนาะ โอเคนะครับซึ่งผมก็พยายามที่จะอัพ Ulqoiorra อีกตัวหนึ่งสาย damage อยู่นั่นเองนะครับนี่ พยายามอัพอยู่นะ โอเคนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Ulqoiorra กันดีกว่านะครับว่ามาใช้งานกันได้ดีขนาดไหนนะเออก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามกันไปแล้วนะสำหรับ Ulqoiorra นะครับแต่ก็อุนคิเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่โคตรจะเก่งเลยนะเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ เอาเป็นด่านลุงราเมงกันละกันนะครับนะนี่ เอ่อ น่าจะไหวอยู่ไป Ulqoiorra นะครับเป็นตัวละคร ตั้งแต่เกมเปิดนะครับ เป็นตัวละครที่ดีมากๆนะนับตั้งแต่เกมเปิดมานะครับนะเป็นตัวละครห้าดาวที่ ทุกคนเนี่ยน่าจะมีกันเยอะแล้วเนาะแต่บางคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีนะครับนะอ่ะอุนคีนะครับเป็นตัวละครตีแอร์นะครับผมอ่ะซึ่งอันนี้ของผมเป็น All Star นะ มันก็เลยวางได้ตัวเดียวนะครับโอเคในส่วนนี้นะครับ skill ของ Ulquiorra นะครับมันสามารถอ่าเปลี่ยนร่างของ Ulquiorra นะครับอ่ามันก็คือการ ปลดปล่อยดาบนั่นเองนะครับมันจะทำให้ stat ของ Ulquiorra นะครับไม่ว่าจะเป็น damage นะครับหรือว่า speed นะมันจะเปลี่ยน stat ไปทำให้ดีกว่าเดิมนะครับซึ่งเงื่อนไขนะครับเราจะต้องทำ damage นะครับนี่ damage ศูนย์ถึง สี่แสนห้าหมื่น นะครับก็จะเป็นอีก stat หนึ่ง damage สี่แสนห้าหมื่น ถึงหนึ่งล้านก็จะเป็นอีก stat หนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้า damage เลยหนึ่งล้านไปเนี่ยครับมันก็จะเป็นอ่าอีก stat หนึ่งนั่นเองเนาะ ซึ่ง Ulquiorra นะครับอันอัพขั้นสุดท้ายนะครับมันก็จะเป็นการโจมตีแบบเส้นตรงนะเราจะต้องกดแปลงร่างก่อนนะครับมันถึงจะตีเป็นอ่า Circle เอ โอ อี เนาะ ซึ่งตรงนี้เราจะต้องเก็บ damage นะครับ นี่อ่ะเห็นปะ ก็ดูเอาละกัน Ulquiorra ผมมันใช้งานดีขนาดไหนเป็นตัวละครที่ผมเนี่ยใช้งานมันแล้วแบบว่า ติดใจเอามากๆเลยนะครับในตอนที่เกมมันเปิดนะอ่า นี่ เออ คือถ้าใครที่ไม่มี All Star กันผมนะครับมันก็เล่นได้นะเออมันเล่นได้หมดนะครับ คือไม่ได้ตัวเนาะก็อย่างที่บอกไปนะครับนิสัยที่แนะนำก็จะเป็น Genesis กับกะโหลกนั่นเองนะ อันนี้เก็บ damage ครบแล้วนะครับผมจะทำการแปลงร่างให้มันปุ๊บ มา damage กับ speed ผมเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าเหมือนมันจะลดลงว่ะ เออเพิ่มมานิดเดียวเองเมื่อกี้ อ่ะผมแปลงร่างเลย นี่นะครับอ่ะถ้าเกิดว่าเรากดแปลงร่างเลยนะครับมันจะได้ในส่วนของ damage นะแต่ว่า speed เนี่ยมันจะตีนานนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บ damage นะครับแล้วก็แปลงร่างเนี่ยมันจะได้ในส่วนของความเร็วการโจมตีนั่นเองนะครับทุกคน อ่า ซึ่งเป็นตัวละครห้าดาวที่อ่าดีมากๆนะครับเจ๋งมากๆเลยนะอุนคิเนี่ยอ่ะ โอเคไป ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Infinity กันดีกว่านะครับว่าใช้งานได้ดีขนาดไหนนะ Let's go ครับเรามาต่อกันในส่วนของโหมด In กันดีกว่านะครับว่าสำหรับ Ulquiorra แล้วเนี่ยมันใช้งานกันได้ดีขนาดไหนนะอ่ะ โอเคไปก็สำหรับใครที่เป็น All Star เหมือนผมนะครับก็จะลำบากเรื่องอ่า ตังนิดนึงเนาะในการวางนะครับเพราะว่ามันวางแพงมากๆเลยนะ สองพัน กว่าเลยนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่มี All Star นะครับก็ไม่ใช่ปัญหานะเพราะ Ulquiorra เนี่ยเป็นเอ่อ เป็นตัว ดี พี เอส อีกหนึ่งตัวนะครับที่ดีมากๆนะครับนะคือมันจ่าย damage ได้แบบต่อเนื่องมากๆนั่นเองนะครับทุกคน แถมเก่งด้วยนะอุนคีเนี่ยเออ ซึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับใครที่ยังไม่มีนะครับผมก็แนะนำนะเพราะว่า ใครที่ไม่มีเนี่ยมันไม่สามารถที่จะผ่าน trial หนึ่งได้นั่นเองนะครับเพราะว่า Ulquiorra เนี่ยเป็นตัวที่แบบว่า เอ่อเก่งมากๆนะถ้าเกิดว่ามีด่านของมันเนี่ยมันเป็นตัวที่เก่งมากนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมีกันอยู่แล้วเนาะเออเพราะ Ulquiorra เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถเอาไป เอ เอฟ เค trial หนึ่งก็ได้นะครับหรือว่าจะลงแบบยากก็ได้เช่นกันนะครับนะ คือลงได้หมดอะนะ Ulquiorra เก็บหมดนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่แพ้ธาตุอะนะ เดี๋ยวผมจะวางในส่วนของตรงนี้ก็แล้วกัน โอเค อ่ะผมก็ให้ทุกคนได้ดูความเก่งของอุนคีไปก็แล้วกันนะครับนะเออ ก็ดูเอาแล้วกันนะครับวางขั้นแรกก็ตีเร็วขนาดนี้แล้วเออ ตัวที่เก่งขนาดนี้นะครับเป็นของคุณนะครับทุกคน ที่เห็นว่า damage มันเวอร์เนี่ยของผมเป็น All Star นะครับ damage มันเลยเวอร์นะ คือถ้าไม่มี All Star damage มันก็ไม่เวอร์ขนาดนี้หรอกนะครับทุกคน ก็ดูเอาแล้วกันนะครับอ่ะให้ทุกคนดูแล้วก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับว่า มันเก่งขนาดไหนนั่นเองนะครับนะ ก็ ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับนะอืม ไม่รู้จะป้ายยายังไงแล้วนะครับสำหรับอุนคิเนี่ย นะถ้า เอ่อถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้ดูไลฟ์ผมบ่อยๆนะครับก็ จะเห็นนะครับว่าผมเอาอุนคิเนี่ยมาใช้งานบ่อยมากๆนะครับ อืม โอเคนะครับก็อุนคินะครับก็สายที่ผมแนะนำจริงๆก็อาจจะเป็นสาย damage นะครับนะแต่อันนี้ผมอัพมาเป็นทางด้านของสาย speed ไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะอืมเพราะผมกำลังปั้น อีกตัวหนึ่งเป็นสาย damage นะครับนะ คืออุนคิจริงๆแล้วมันเล่นสายไหนก็ได้นะครับเพราะเราสามารถเปลี่ยน stat ของมันได้ได้ตลอดเวลานะเออ เห็นปะ แม้แต่ตัวโล่นะครับอุนคิก็ไม่ใช่ปัญหานะเพราะมันตีเร็วนะครับทุกคน อืม อ่า ระยะอาจจะสั้นไปนิดนึงเนาะเออวงอาจจะแคบไปหน่อยนะครับอืม ก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่ดีนะครับอืม อ่า เออ นี่นะครับอ่ะ ก็สำหรับใครที่จะเอาไปเอาอุนคินะครับนิสัยปกตินะที่ไม่ใช่ All Star จะเอาไปลงแบบ trial นะครับก็แนะนำให้อัพสาย speed มาเนาะแล้วก็ เลือกหลบมาด้วยนะครับเพราะว่าบอสใน trial เนี่ยมันชอบ stun นะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ไม่ได้ใช้อุนคินะครับในการลง trial ก็สามารถอัพเป็นทางด้านของสาย damage ก็ได้นั่นเองนะครับทุกคน นะอ่า คือมันไม่ มันไม่มีตายตัวนะครับ ในเรื่องของการอัพต้นไม้นะ คือมันแล้วแต่นะครับว่าทุกคนชอบแบบไหนนะครับ อยากอัพยังไงให้มันเก่งยังไงนะครับ ผมชอบ All Star ภาคนี้ก็ตรงนี้เลยนี่แหละครับนะคือเราสามารถ modify ตัวละครของเราได้ตามที่ต้องการเลยนะเออ คือตัวมันเก่งอยู่แล้วนะครับ ก็การที่เราอัพ skill tree นะครับ หานิสัยให้มันสุ่ม stat ให้มันเงี้ย มันก็จะทำให้ตัวละครของเรานะครับ เก่งยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะเออ ซึ่งผมชอบมากนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนาะ เห็นไหมอ่ะก็ทุกคนก็ดูเอากันแล้วกันนะครับนะสำหรับ Ulquiorra นะครับ ก็ผมก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกเนาะเออตัวแม่งเก่งขนาดนี้ อืม ดูเอาละกัน นะครับ ซึ่งไอ้ skill แปลงร่างของ Ulquiorra นะครับ จากการที่ผมได้ลองใช้มานะ ถ้าเกิดว่า damage ศูนย์ถึง สี่แสนห้าหมื่น เนี่ย มันจะเป็นการ เพิ่ม damage ให้กับ Ulquiorra นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วการโจมตีเนาะทำให้แบบว่าตีนานขึ้นนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า damage หนึ่งล้านขึ้นไปเนี่ย มันจะเพิ่ม damage มานิดหน่อยนะครับ แต่มันจะทำให้ Ulqui เนี่ยตีเร็วนะครับ ฮะแต่ถ้าเกิดว่า damage เนี่ยประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านเนี่ย อันนี้ผมยังไม่เคยลองนะ damage สี่แสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งล้านเนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็จากการที่ผมได้กดไปเมื่อกี้นะครับสองตัวนะในลุงราเมงนะครับ ก็จะเห็นนะว่า stat ของ Ulqui เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยนะ ทั้ง damage นะครับ ทั้ง speed เนาะ ก็ผมเดานะครับว่าไอ้สี่แสนห้าหมื่นถึงหนึ่งล้านเนี่ยก็น่าจะเป็นการเพิ่มระยะนะครับ เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มระยะอะไรประมาณนั้น อ่านี่เดี๋ยวผมจะลอง กดใช้งานให้ดูนะอ่าอันนี้ damage ไม่ถึง สี่แสนห้าหมื่น นะครับเดี๋ยวผมจะกดปุ๊บ อ่าเห็นปะมันจะเพิ่ม damage นะครับ แต่ว่ามันจะตีเร็วขึ้นนั่นเอง เอ้ยมันจะตีนานขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่า damage หนึ่งล้านนะครับขึ้นไปนะมันจะทำให้ตีเร็วตีเร็วแบบตีเร็วมากๆเลยนะครับนะแต่ว่า damage เนี่ยมันก็จะเพิ่มมาอยู่ที่นิดเดียวเท่านั้นนะครับอืมเพิ่มมานิดนึง ก็ ผมก็มองว่ายังดีนะเออมันก็ยังเป็นตัว ดี พี เอส ที่เก่งอยู่ดีนะครับสำหรับอ่า Ulquiorra นะครับผมอืม นะก็ ทุกคนก็ลองดูจากคลิปนี้นะครับ แล้วก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับ ว่ามันเก่งขนาดไหนนะครับน่าหามาใช้ไหมควรปั้นหรือเปล่านะครับนะควรสุ่ม นิสัยให้มันหรือไม่นะครับนะก็ลองตัดดูแล้วก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับนะก็ ก็คลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็แค่มาสาธยายความโหดของ Ulquiorra ให้ฟังกันนะครับนะก็ใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ